ดวงครึ่งปีหลังของคุณด้านการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคำทำนายของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะเอาล่ะค่ะเรามาดูกันที่ดวงการงานนะคะ ดวงการงานของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ดวงการงานเป็นอะไรที่สุขสมบูรณ์ ดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีกุมภ์นะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุขสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบเอามากๆเลย หลังจากที่คุณเนี่ยรอคอยสิ่งนี้มานาน การงานของคุณจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดี แต่ใครที่คิดจะโยกย้ายนะ บอกก่อนนะ ว่าราศีกุมภ์ใครที่คิดจะโยกย้ายยังไม่ได้ย้ายนะคะ ต้องอยู่ที่เดิมถึงจะดีถึงจะรุ่ง เพราะดวงครึ่งปีหลังคุณเนี่ยค่ะไม่ควรโยกย้าย ถ้าโยกย้ายแล้วคุณจะไปเจอกับอุปสรรค คุณจะหนัก และคุณจะรู้สึก ไม่ได้แฮปปี้อย่างที่คุณคิด เพราะฉะนั้นคุณยังไม่ได้ย้ายตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ ดวงการงานเนี่ยค่ะ ใครที่หวังอยู่ก็มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือมันอาจจะล่าช้า อย่างเช่นคุณสมัครงานไว้แล้วคุณรองาน คุณอาจจะไปได้เดือนสิงหา ต้องรอหลังพฤษภาไปอีกนิดนึงนะคะ เดือนสิงหาเนี่ยคุณมีโอกาสได้ค่ะ แล้วสำหรับสำหรับนักเรียนน้องๆนักศึกษานะคะ ที่มีเกณฑ์การ ที่กำลังรอคอยการสอบเรื่องการเรียนอะไรแบบนี้นะคะ คุณมีโอกาสเหมือนสำเร็จสมหวังกับ สถานที่ที่คุณอยากไป อย่างเช่นมหาลัยใหม่โรงเรียนใหม่ คุณมีเกณฑ์สอบได้ด้วย แต่คุณจะอยู่ภายใต้คุณแม่หรือคุณพ่อ นั่นหมายถึงว่ามหาลัยที่คุณจะได้เนี่ย คุณอาจจะต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง หรือไปตามคำที่ผู้หลักผู้ใหญ่ชี้แนะแนะนำแล้วคุณก็จะได้ที่นั่นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรื่องของการเงินค่ะ ดวงการเงินของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้น ดวงครึ่งปีหลังของคุณด้านการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นกันเลยทีเดียวยิ้มเลยค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ทำงานมากขึ้น อ่ะและก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ใครที่รอคอยการขึ้นตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบงานใดๆอ่านะคะ ได้หมดเลยรวมถึงเกณฑ์การเงินนะคะ ดวงการเงินของคุณเนี่ยเริ่มที่จะเฟื่องฟูขึ้นแล้ว หลังจากที่อึดอัดมานานถึง สองถึงสาม ปี เริ่มดีขึ้นนะคะ จริงๆมันก็เริ่มดีขึ้นมาบ้างตั้งแต่เอ่อ รู้สึกว่าจะมีนาเมษาช่วงนั้นก็คือหลังวันที่หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาดวงการเงินของคุณน่ะเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ แต่อาจจะมาติดช่วงประมาณกลางกลางเดือนเมษานิดนึงที่คุณอาจจะทุลักทุเลในดวงของการเงินนิดนึงนะคะ แต่หลังจากนี้ดวงครึ่งปีหลังค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เป็นที่น่าพอใจเรียกว่ารอด <laughs> รอด ใครที่คิดว่าตัวเองจะไม่รอดเนี่ยค่ะ คุณรอดแน่นอนในเรื่องของดวงการเงินนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงก็คือ ดวงการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าใครที่ลงทุนไว้นะ ใครที่ลงทุนไว้มีโอกาสได้ผลกำไรตอบแทนคืนนะคะ เพราะนั่นหมายถึงว่าช่วงครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยค่ะ ด้านการเงินเงินคุณจะดีขึ้นสะพัดเลยทีเดียว อยากเสี่ยงโชค อยากเสี่ยงอะไรก็เสี่ยงได้นะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าขาขึ้น ขาขึ้นเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ ให้คุณรีบกอบโกยนะคะ ดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะให้คุณอดทนนิดนึง เพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังดวงความรักของคุณเนี่ยค่ะ อาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ แล้วก็คือเหมือนถ้านะ ถ้าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องยอมอะค่ะ มีอันเลิกลาแน่นอน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายยอมก่อน แต่แม่หมอคิดว่า แฟนของคุณหรือ เอ่อ หรือตัวคุณเองจะต้องยอม เพราะว่าดวงความรักเป็นอะไรที่เหมือนคู่กัน ครึ่งปีหลังคู่กัน แล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ ให้ระวังนะ มีโอกาสที่จะเลิกลากัน มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันอย่างรุนแรง มีโอกาสที่จะไม่ถนอมน้ำใจกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อปัญหาอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ขอให้คุณจงจำไว้ให้ดีว่านี่อาจจะเป็นดวงชะตาของคุณก็ได้ ที่คุณจะต้องเหมือนเผชิญ เผชิญกับความรักของคุณ ฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันปัญหาไปให้ได้นะคะ ถามว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามหรือเปล่า เรื่องมือที่สามไม่มี แต่จะมีเกี่ยวกับเหมือนคนรอบตัวมาสร้างความร้าวฉานให้กับเรา อย่างเช่นเสี่ยม อ่า ญาติพี่น้องเสี่ยม พ่อแม่ไม่ชอบแฟนบ้างละ หรือเพื่อนฝูงเสี่ยม หรือคนที่อิจฉาเราเนี่ยสร้างเรื่องราวให้คนสองคนหรือเรากับแฟนเนี่ยทะเลาะกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นมือที่สามไม่มีคุณก็ต้องอาศัยความเข้มแข็งและฝ่าฟันอุปสรรคกันไปให้ได้นะคะ และการเลิกเนี่ยแม่หมอบอกเลยถ้าคุณจะเลิกกับแฟนจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะคะ ส่วนใครที่กำลังอกหักช้ำรักอยู่ ก็ครึ่งปีหลังอาจจะต้องอดทนอกหักช้ำรักต่อไป เพราะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะเจอเนื้อคู่นะคะ บอกเลย ดังนั้นแล้วถ้าเจอใครก็คบหากันไปก่อน ดูๆกันไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ดวงด้านสุขภาพสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ด้านสุขภาพเนี่ยค่ะ เขาว่ากันว่า ดวงด้านสุขภาพของชาวราศีกุมนะคะ ทางด้านสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่เหมือนพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมีดวงที่จะเหมือน รับประทานอาหารจำพวกชีวจิตหรืออะไรที่เกี่ยวกับพื้นบ้านหรือคืนสู่สามัญนะคะ ไดเอท ทานอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ healthy healthy นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อย่างเช่นตอนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีบุตรมีลูกแล้ว เป็นคนที่สูงวัย หรือ ก็จะมีนะ ก็จะมีลูกๆหลานๆ อ่าหรือแฟนตัวเองเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลสุขภาพคุณด้วย ส่วนถ้าคุณกำลังเป็นเด็กเป็นนักเรียนนักศึกษาที่กำลังดูอยู่ คุณก็จะได้รับการเอาใจเป็นอย่างดี ดูแลทนุถนอมเป็นอย่างดีจากคนรอบตัว คุณพ่อคุณแม่จะหันมาดูแลสุขภาพให้กับคุณมากขึ้น เขาเรียกว่าจะดูแลสุขภาพกันทั้งครอบครัวเลยนะคะสำหรับครึ่งปีหลัง และเหมือนกำลังหาอะไรให้กับร่างกายตัวเองเนี่ย หาสิ่งดีๆ ทานอาหารเสริมมากขึ้น ไดเอท แล้วก็ fit and firm มากขึ้นนะคะ เพราะคุณกำลังรู้ว่า ตัวของคุณเนี่ยต้องได้รับการแบบว่าทานอะไรดีๆ รักษาสุขภาพอย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็คุณ กำลังสนใจทางด้านสุขภาพของคุณมากขึ้นกว่าทุกๆปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นดวงด้านสุขภาพเนี่ยถ้าจะเป็นโรคอะไรจะเป็นเกี่ยวกับพื้นฐาน แต่มีเรื่องข้อเข่ากระดูกเข้ามาเกี่ยวพันนิดนึง เพราะคุณอาจจะหักโหมในการออกกำลังกายนะคะ แม่หมอคิดว่าการรับประทานอาหารเนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณ คือรับประทานอาหารที่ตรงกับธาตุตรงกับ ตัวคุณตรงกับจริตของคุณนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ หันไปทานเจมังสวิรัติ แล้วก็เหมือนถูกจริตกับร่างกายมากขึ้น ก็ทำให้เหมือนร่างกายกระปี้กระเป๋า แล้วก็ใบหน้าร่างกายทั้งหมดเนี่ยค่ะ ดูสดใสร่าเริงมากขึ้นนะคะ ก็นับว่าอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีกุมก็เป็นได้ค่ะ เพราะคุณกำลังจะห่างไกลจากโรคนั่นเองค่ะ ส่วนดวงเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ดวงครึ่งปีหลังนะคะ แม่หมอก้อยแนะนำเคล็ดลับนิดนึงก็คือชาวราศีกุมเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามอย่าฆ่าสัตว์นะ ให้คุณระวังเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ อาจจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางได้ แต่การเดินทางเนี่ยค่ะ จะเป็นในรูปแบบของระยะสั้นๆ อย่างเช่น แค่เดินออกไปนอกบ้านเนี่ย คุณอาจจะสะดุดเหยียบ ตะปงตะปูหรืออะไรสักอย่าง หรือรถคุณอาจจะไปโดนตะปูได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะ ระยะสั้น ไม่กี่กิโล คือไม่ใช่การเดินทางไกล การเดินสั้นๆ แม้กระทั่งไปเซเว่นก็ตาม <laughs> ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ แต่ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องเอ่อเล็กๆน้อยๆอยู่ ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ แนะนำนิดนึงสำหรับชาวราศีกุมนะคะ แม่หมอก้อยแนะนำว่าครึ่งปีหลังเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารสัตว์นะคะ จะช่วยให้เหมือนลดหรือ จะช่วยให้แบบว่า ทำบุญได้ถูกได้ถูกถูกทางอะไรแบบนี้นะคะอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถทำบุญในด้านอื่นได้ด้วยนะ แต่ทางด้านนี้ก็คือแนะนำเป็นพิเศษแล้วกันค่ะ ดวงโชคลาภของชาวราศีกุมนะคะ ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคค่ะ เพราะดวงเกี่ยวกับโชคลาภในครึ่งปีหลังนะคะ ยังไม่มีวี่แววจะเสียมากกว่าได้ ดังนั้นแล้วนะคะก็เบาๆหน่อย เพราะมันเป็นช่วงเหมือนคุณกำลังจำศีล <laughs> ก็เลยไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคทุกชนิด มันเป็นอบายมุขนะคะ ดวงของคุณเนี่ยครึ่งปีหลังให้เน้นเกี่ยวกับการทำบุญถือศีลภาวนาดีกว่านะคะ มันจะเหมือนได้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 พลังได้บารมีได้แก่ตัวเอง มีความสงบมากขึ้น อย่าไปเน้นด้านโชคลาภ อย่าไปเน้นการเสี่ยงโชคต่างๆนะ จะเสียมากกว่าได้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของราศีกุมก็เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปถัดไปในราศีมีนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณสวัสดีค่ะ